เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย
이제 어디로 가?
잠깐만요.
หนีหนีข้างหลัง
다
ขอ
อะไร
없애버 리겠어!
สักนัด นัดเล็กๆ
하!
โอ้โห
เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณก็อยู่กันในเกม TheDawn นะครับ ซึ่งเป็นเกมฟรีใน Steam นะ สามารถไปโหลดกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ลองเวลากดแรงแล้วยิงอ่ะแม่งเป็นแบบลองยิง
있 는 적도 대응할 수 있겠 어.
기왕 하는 거 전부 확인해 볼까요?
เฮ้ยเดอ กลายเป็นสไนป์อะ
Q를 눌러 시간 역행을 사용할 수 있어요. 시간 역행 사용 시
เยส สัมผัสได้ถึงพลังว่ะ
이전에 있 던 위치로 이동하고 체력이 회복될 거예요.
กูใช้เวลา1 ชั่วโมงในการจบเกมเชียนี่
มันนับตั้งแต่ตอนไหนวะ
좋아요.
มันนับ
เฮ้ย
그럼 이 번엔 시간 정 지장을 사용해 볼
ตั้งแต่ตอนที่เข้า tutorial
skill ย้อนเวลาเหรอ
까요?
알겠어.
ไม่มันฮิวเลือดเลย
L Shift를 눌러 시간
อ๋อ
เห็นแถบ SP ป่ะ
정지 장을 사용할 수 있는 건 기억하죠?
อ๋อ ย้อนเวลากลับไปตอนเลือดเต็มเดียวนะ
그리고 시간 정지장 사용 시
เฮ้ยเกมว่า มันมีแก้ปริศนาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ไม่มีเกมนี้ไม่มี puzzle
อ๋อ
이곳을
แล้วกูต้องไปทางไหนวะ
녀석들 이 드글 드글한 걸 보아하니
อ่าตอนนี้เดินไปรอบๆก่อนแล้วกัน
맞는 것 같네요. 싸울 땐 머리를 노리 는 편이 좋아요.
เห็นไหมมันมีบอกอยู่
역시 제어장치가 근본이니까.
<laughs>
그리고 방패를 든 녀석은
어때?
กูแนะนำว่าอย่าใช้แดชค้างนะเก็บไว้ใช้เป็นหน่วยไว้จะดีกว่า
일 단 CCTV 부터 모두 처리하고 가도록 하죠.
อะไรวะ มันกดค้างได้ด้วย
ไอ้ที่มึงกดแดชยาวๆไง
찾았다.
เฮ้ย
마야?놈 들이 오고 있어요.
กดตู้ ATM
อือฮึ
อะไรวะ
อยู่เพลงล็อกก็ขึ้นตกใจเดี๋ยวมึง
แล้วมาให้กูไปไหน ลูกซองแม่งยิงสะใจเหี้ย อ้าวแล้วมันไม่ตาย
มีโล่อยู่นะ
อ๋อ
อย่าลืมดูเลือดตัวเองด้วยนะ
เรียกตัวเองดูตรงไหนวะ อ๋อ HP
น่ะเออ กดชิวเพื่อหิวอะ
แล้วมันเพิ่มยังไง อ๋อตัวเขียวลื
벌 써부터 지치 는군.
ม อ๋ออ่ะไม่มาทางนี้
적 다수 접근 중. 공격에 유의할
บางทีมึงใช้คิวหลบก็ได้นะ
건 레 이저 타입이군요. 원거리 공격에 특화된 놈들이니 유의하 세요.
กระสุนไม่มันหมดใช่ไหม
후,
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงเลย
징 글징글 한 녀석들.
แล้วไปไหนวะ
맥 스,
เดินมั่วแล้วไหนเหี้ย
뭔 가 찾아냈어?
อ่าถึงลานนี้แล้ว
이 근 처에 있어요.
อะไรวะ
ขึ้นเกมแล้ว
<laughs>
이건가?
잠깐. 마야, 뒤를 봐요.
เหี้ยอะไรนะ
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูชอบไปกดชิปเป็นในเนี่ยเป็นแดสอะ
อ๋อ
<laughs> โอเค
뒤 를 노리다 니.
คุยโทรศัพท์ในอะไรหมุนหัวตัวเอง
비 겁한 놈 들.
마야,안 좋은 소 식이 있어요.
มันแฮกไอสัตว์
อ้าวละ ไอ้ยังไม่โดน
<laughs> อะไรกันคนเล่นเกม shooting ยิงยิงไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมึงว่าเต็มเลยใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอเลย
다 없애버리겠어!
ที
ฟิวโอ้โหทำไมอลังการจังวะ
하!
เฮ้ย
드디어 해치웠군요.
เดี๋ยวมึงจะต้องหลงแบบกูถ้าเกิดมึงไม่รู้
คนเฮียแฮกตู้กดน้ำไอ้เหี้ย
มันเป็นตู้เซิร์ฟเวอร์ไอ้สัสเดี๋ยวมึงจะดูเหมือนตู้กับน้ำมึงเถอะ
เฮ้ยเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้มึงเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวถึงตรงนึงแล้วเดี๋ยวกูจะบอกอะไร
เฮ้ยเต็มไปหมดเลย
The World
จะว่าลูกโต แหลกไปซะเฮ้ย
อยู่ทีเดียวเต็มไหมบอกไว้ก่อน
อ๋อ กระสุนแม่งโคตรโคตรวุ่นวายไอ้เหี้ย
ไง ชี้หน้าถือลูกซอง
เหี้ยมาก โอเค
영, 느 낌이 좋 지 않 은데.
เอ๊ะร้านนี้ทำไมกูรู้สึกคุ้นจังวะ
그거야 예상한 대로
เออใช่ร้านเนี่ยเดี๋ยว
그들이 오고 있거든 요.
อะไรวะ
มึงบอกตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะบอกอะไร
เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
써!
รีบๆกดไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
하!
เยส กูชอบอย่าอะไรที่มันบีบอัดเนี่ย
อืม
맥스, 뭔가 찾았 어?
ตู้กดน้ำทางข้างหลังเห็นไหม
네, 어디선가 강 한 데이터 반 응이 느껴져 요.
นะตู้นะเดี๋ยวมันจะมีภารกิจขึ้นมาแต่เดี๋ยวเพิ่ง
아, 저기 있네요.
มึงถึงขนาดแฮกตู้กดน้ำเลยวะ
어쩌면 AI 의 본거지 로 들어가 는 입구일지도 몰라요.
ใช่ไม่มีตังค์แบกเหี้ย มันจะให้มาแฮก3ทีระหว่างนี้ก็ยิงศัตรูรอไปนะ
제발
อ๋อ
이걸로 끝이었으면.
เฮ้ยเฮ้ยท้าทายท้าทาย
마 야, 놈들이 몰려오고 있어요.
ป้องกันจุดป้องกันจุด
เฮ้ยเริ่มท้าทายแล้ว แล้วแบบนัดเดียวไม่ตายด้วย อ๋อมันยิงรัวๆได้เลยใช่ปะ
<laughs> กูจะบอกตรงนี้ครึ่งเกมแล้วนะเว้ย
เหรอ
เออ ท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่นก็เดี๋ยว ไปคอมเมนต์ไว้ให้แล้วกันว่ากี่ชื่อเกม
<laughs> เออเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน <laughs>
뭐야? 왜 이래?
연결이 끊어졌어요. 그들이 뭔가 수를 쓰고 있어요.
ไอเครื่องบินนี่อะไร
ถ้าเราพลาดกันตอนนี้ต้องไปกดแฮกอีกรอบแล้วนะ
เหรอ แฮกแฮก
됐다.
เฮ้ย
다시 시작하자.
<laughs> ครึ่งหลอดครับท่านผู้ชม
โคตรแรงเลยเฮีย
เก็บ ulti ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบใช้นะ
แล้วยังไม่เยอะไอ้เหี้ยใช้ไม่คุ้ม เออยังดีมันมีไอ้เตือนด้วยแหละ
แค่เสียงเหรอ
เออ ช่วงนี้กูเล่นเกม Ace Combat ที่อะไรอะ
อ๋อ
เสียงไออะไรนะตอนเราโดนล็อกเป้าอะ ตื้อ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 
또? 다시 연결이 되는 거지?
โคตรเหี้ย
다른 접속네트워크에서
ต้องไปแหกกรอบแล้วนะ
โอ้ย
ดิ
이제 될 거예요.
ดอได้สูงสุด5 ที จำไว้เลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ตาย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 
รุนแรงรุนแรง กูจะตายครั้งแรกเหรอ
เฮ้ย กด E ไปเลย
다 없애버리겠어!
ฟิว
다!
ถ้ากูโดนยิงตายตอนกูกด
เออเรื่องเกม
E อะ
또 연결이 끊어졌어
ตอนกด E จะเป็นภาษา เออลืมบอกอะว่า
요.
ในเรื่องของเกมนี่คือเราเป็นมนุษย์เหลือรอดคนสุดท้ายของโลก
โอ้ยนี่ของโลกเลยอะสืบพันธุ์ต่อไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ ภารกิจเราคือ ต้องแฮกตู้น้ำ อย่าลืมนะเดี๋ยวไม่ได้เริ่มแฮกใหม่นะเริ่มกด
เริ่มแฮกใหม่เลยอะ
เออ
แค่คิดกูก็
ปวดหัว
됐어요.
เฮ้ย
<laughs>
ว้ายอุ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ย เฮ้ย
เออดีมี slow motion ให้
ไอ้สโลตอนกูโดนยิงแล้วไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
ไม่มันยังไม่โดนยิงเว้ยถ้าตอน slow อ่ะ
อ๋อ
มันจะกระสุนถึงข้างหน้ามึงแล้วอะ
<laughs>
แต่ก็ยังเสือกกด spacebar ไปข้างหน้านะเว้ย โอ้โห
เฮ้ย ก็หนุกอยู่นะ
ตรงนี้แหละที
เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวพอมึงกดเข้าไปเสร็จปุ๊บออกมา มึงต้องฆ่าไปสักพักหนึ่งไม่ต้องนานมากประมาณสามเอ้ยประมาณ10 วิ แล้วมึงก็ <laughs> หนีเลยเว้ย
ใช่เหรอเราต้องหนีไปไหนวะ
เออ มันจะมีเป้าชี้บอกอยู่
뭐지?
เดี๋ยวมึงใช้กด skill E นะ
함정이에요.
뭐라고? 젠장, 렉스.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย
이제 어디로 가?
잠깐만요.
หนีหนีข้างหลัง
다 불태
ขอ
ข้างหลัง
버 리겠어!
สักนัด นัดเล็กๆ
하!
โอ้โห
เฮ้ย
เห็นลูกศรสีม่วง
อ๋อ
กด spacebar รัวๆเป็นการ dash ยาวนะ
마야, 앞에!
젠장 미쳐버 리겠네.
ไปได้ไอ้เหี้ย ความไวเป็นของปีศาจเหี้ยอะไรเนี่ย
눌러.
어쩔 수 없지. 뚫고 가는 수밖.
เออกด shift
얼마 안 남았어요.
โอ้ย
좋아. 해치워버리자고.
เฮ้ย
เออโดนตบที่เราตายเลย
ตาย เอาไปเอาไปเออวะมึนดีวะ มึงสปอนได้เหี้ยมาก
แต่ตอนตาย
สปอนได้เหี้ยมาก
มึงรู้ป่ะไอ้ตอนเนี้ยกูติดประมาณ10 รอบกูถึงจะรู้ว่ามันต้องหนี
ใช่เหรอโอ้ไม่แปลกไอ้เหี้ยคือถ้าไม่มีคนบอกให้กูหนีกูก็สู้ไปเรื่อย
뭐지? 여기가 입구라고?
함정이에요.
뭐라고?
ๆน่าจะมีปุ่มไปนี่นะ
젠장,
ผมแหละ
렉스.
อะไรตบระยะประชิดอะ
이제 어디로 가?
อ๋อ
잠깐만요.
โอ้โหโอ้โห
저쪽 이에요.
กดล็อกไม่โดน damage ได้ไงวะเมื่อกี้
กูก็ไม่รู้โอ้
마야, 앞에!
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกลับมาที่เดิม
미쳐버리겠네.
กูลืม
spacebar รัวๆไปเลย
쉽게 놔둘 생각 하지 몰 라.
ไม่รัวๆก็ค้างอะจำไม่ได้แล้ว
어쩔 수 없지.
มันจะเป็นการใช้ของ
เฮ้ย
뚫고 가는 수밖에.
얼마 안 남았어요.
좋아. 해치워버리자고.
เออตอน spacebar มันจะโดนหลบ damage นะ
โอ้ยโดนตบตายโดนถ้า spacebar ผ่านมันต้องหามุมดีๆเลย
spacebar ผ่าน ไอตอนผ่านไม่โดนเว้ยแต่ตอนหยุดโดน
ใช่ เออแปลกดีว่ะ ไม่ชินเลย กูจะกด shift ไอ้นี่อย่างเดียวเลยเหี้ย
<laughs> ชินจากเกนชินใช่ไหมล่ะ
เหมือนด้วยไอ้เหี้ยภาพเลยจะ act ทำเหี้ยเลย
뭐지? 헐.
เนี่ย
วิ่งไปรอเลย
함정이
뭐라고? 젠장, 렉스. 이제 어디로 가?
โอ้ยโอ้ย
잠깐만요.
โอ้
저쪽이에요.
โอ้โอ้ย
마야, 앞에!
젠장 미쳐버리겠네.
쉽게 놔둘 생각 하지 몰라.
กด Q เร็ว
ว้าวกลับมาที่เดิม
เออ
뚫고 가는 수밖에.
얼마 안 남았어 요.
ดูมันสปอนดิเหี้ย
<laughs> ไอ้ skill slow มันก็มีนะแต่ไม่ใช้
좋 아.
เออไม่จำเป็นเว้ย
โอเคเข้า cutscene
โคตรเหี้ย โอ้ถ้ามึงจะ spawn นี่เหี้ยขนาดนี้
<laughs>
มึงเล่น Call of Duty ที่โดนยิงสองนัดตายแล้วก็ spawn คนมาเป็นล้านอะ
드디어 해치웠네.
อ้าวอย่าไปมึงเห็นเกมบั๊ก
솔 직히 여기 까지 올 거라곤 기대도 안 했는데 말이야.
마야, 조금만 더 가면 블렌더를 만날 수 있어요.
그래. 그 녀석을 만나서 한 방 먹여주자고.
ไอ้เหี้ยอะไร ที่อยู่ในกูก็เป็นอะไรไปไม่รู้ โอเคกลับมาปกติละ
นี่คือปกติ
<laughs>
<laughs> นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ขายหมดเลย ตายตายเหี้ยตาย
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย เยอะจัด
ไอ้สัตว์เต็มที่แล้วเนี่ยบัฟ
เออหมดสักที
이번이 인류를 구할 마 지막 기 회야.
ไอ้ skill Q เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งย้อนเวลากลับโคตรเหี้ยเลย
그리고 실패한 다면 오늘이 우리 마 지막이 되 겠지.
<laughs> คือมึงแน่จะเอา Q ปกติ Q ปกติก็พอแล้ว
마야, 마지막 까지 제가 함께 할게요.
그래. 가자.
โอเค อืม
저게 블렌더?
쉽진 않을 거라 생각했지만 저건 정말
สังนัด
걱정 마. 너와 나라면 할 수 있어.
เชื่ออะไรวะเนี่ย แอดแพทเทิร์น คืออย่างวะ เชี่ยอะไรเนี่ย
마야, 잡히지 않게 조심해요.
คลิปแล้วกัน
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วกูต้องยิงมันยังไงวะ
ตรงมือมันอะมึงเห็นไหม มันเวลาก่อนมันจะตบหรืออะไรเงี้ยต้องกดไอ้นี่กด skill slow เวลาไว้อะ
อ๋อ
ให้มันมือมาโดนแล้วเราค่อยยิงหลังมือมัน
젠장, 이 걸 어떻 게 피해?
ใช้
마야,
ลูกซองยิงนะไม่ต้องเล็งยิง
시간 정 지장을 통해 서 블렌더의 손의 움직임을 멈춰봐요.
โอ้ย
그리고 손등에 있는 붉은 핵, 저것을 공격해봐요.
ยากว่ะ
อยากเล่นไอ้เหี้ยแต่
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
마야, 어 서 시간을 되돌 려요.
เฮ้ยโดนจับ อะไรกัน โอ้ย เหี้ยทีเดียวตายเลยเหรอ เละเป็นขี้
กลัวเน็ต
เดี๋ยวต้องสู้ใหม่หมด
ใช่ถ้าเกิดมึงตายมึงต้องสู้ใหม่หมดเลยเว้ย
โอ้โห what the fuck
หรือยังเหตุผลที่กูเล่นชั่วโมง
마야, 잡히지 않게 조심해요.
ไอ้ที่แม่งแพ้เพราะเหี้ยอะไรวะเพราะไอ้ skill shift เนี่ยแม่งช้าไอ้เหี้ย
อืม
คือกว่าแม่งกว่าชิปจะโหลดเสร็จกูแตกไปกี่รอบแล้ว
젠장, 이걸 어떻게 피해?
마야, 시간 정지장을 통해서 블렌더의 손의 움직임을 멈춰봐요. 그리고 손등에 있는 붉은 해, 저곳을 공격해봐요.
젠장, 어디서 이런 괴물이 나온 거야?
ยิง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 
지 않겠 지만 블렌더의 능력으로 인간을 찾을 거예요.
인간이 만들어낸 기계가 인간을 지배한다라. 그래. 인간이 만들었으니 없애는 것도 인간 몫이겠지.
마야, 어서 피해요.
เฮ้ยเฮ้ยท่านี้เพิ่งเคยเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งก๊อป
เรื่องอะไรไม่ได้
เนี่ยตอมาต้ามาเลยปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
หลบมุมอะหลบมุมจะดีสุดแล้วกดชิป สโลว์เวลาไว้ได้
อ้าว กูยืนเฉยๆเฮ้ยเกือบ เอาไอ้เหี้ยมีภาพกับพริบด้วยไอ้เหี้ย
그렇게 보니까 안 보이네.
마야, 당신이라면 할 수 있어요. 당신이 인류를 구할
เกิดเหี้ยทำไมมึงเอาหลุดรัวๆเลยวะ
มึงอะหลุดไม่ใช่กู
ใช่เหรอ
เออกูยังนั่งอยู่ดีๆอยู่เลย
เกม มึงกินคนไม่พอมึงยังกินเน็ตกูได้เหรอ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ที่หลบมันแค่แปลกๆอะนะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
마 야, 블렌더의 등 뒤에 있는 붉은 형 보여요?
เลเซอร์หน้าโง่ โอ้โห
그래, 저걸 막지 못한다 이거지?
ยิงยิง
마야,
ตายไปได้โง่
괜 찮아요?
เลือดมันเหลือ20 กว่าแล้ว
몸이 부서질 것 같지만
สู้
어떻게든 정신력으로
조심해요, 마 야.
ดูสิกูจะจบเกมนี้ได้ไงว้าวจรวดเหี้ยอะไรดีอ่ะ โอ้
마야, 시간을 되돌려 야 해요.
เฮ้ยตายเดียวแม่งจรวดบั๊กด้วยไอ้สัตว์ แม่งแบบตกลงมาแล้วแม่งวนอยู่ที่พื้นไหนเหี้ยกูเดินไปชนก็ระเบิดดิครับ
จรวดหรือกระสุนปืนนี่กูเคยเห็นแต่กระสุน
จรวดนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งหมุนคาอยู่ที่พื้นไอ้เหี้ย เฮ้ย เลือดเหลือ 12% 10%
끝이 보여요, 마야.
6%
그래, 전부 끝내버리자고, 맥스. 뭘
저게 실체에 대해서 어서요, 마야.
ผ่านแล้ว
เฮ้ยทัน เกือบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันแตกแล้วเหรอ
เฮ้ยเย้เจ๊
끝났다.
เฮ้ย
마야, 당신이 해내리라 믿고 있었어요.
อะไรกัน
정말 길고 긴 여정 이었네요.
กูฆ่ามันได้แล้ว ในการตายเพียง2 ครั้ง
이제 마지막 피날레만 남았지.
왕좌로 올라가요, 마야.
โอ้เอากูปวดนิ้วเลยเฮีย
이 순간만을 기다려왔어.
<laughs>
이걸로
อย่างนี้
인류 는 해방된다.
ไปจบไอ้ยไป
อ้าวจบแล้ว
กูบอกว่ามันคือบอสลาสเกม
ใช่เหรออ้าวแค่นี้คือจบแล้วเหรอ
เออ มึงจะเปิด end credit จนอัดไว้ในคลิปจนจบเลยก็ได้นะ
ไม่ไอ้เหี้ยใครจะดูไอ้เหี้ยใครจะนั่งดู end credit วะ
ให้ end credit มันดีนะ
ใช่เหรอ
เออ
เยสหุ่นยนต์พันหมดนี่คือเราชนะสงครามแล้วเหรอ
ใช่เราชนะ
แต่ก็เหลือเราเพียงคนเดียวนะ
แต่เราก็คือ ใช่
เฮ้ยทำไมมันช่างเศร้าซะเหลือเกิน ไอ้เหี้ยอย่าเรียก end credit เลยไอ้สัตว์ แป๊บเดียว
<laughs>
เฮ้ย จบแล้ว ซึ่ง <laughs> มันต้องเกมแบบนี้สิ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ end credit มาบอกเราเอ้ยของกูล้ม
진입할 수 있.